สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้พี่เอกพามากินฟาร์มเฝอนะคะ อยู่ตรงพุทธมณฑลสาย 3 ค่ะ มีน้ำจิ้ม2แบบนะคะ แล้วก็ใส่น้ำมะนาวแล้วก็กระเทียมลงไปนะคะ พี่เอกเป็นคนบอกค่ะ เพราะก่อนหน้านี้เขาแอบมากินกับคุณแม่แล้วก็พี่สาวแล้วค่ะ เขาบอกว่าอร่อยมากร้านนี้ ก็เลยอยากให้คุณมาลองกินดูนะคะ วันนี้ก็เลยพากุ๊กมากินค่ะ วันนี้เราสั่งชุดนี้กันค่ะ สำหรับ2คนนะคะ ชุดนี้ก็ถือว่าเยอะมากแล้วค่ะ พี่เอกก็เอาผักใส่ลงไป ผักใส่ไปก่อนเลยค่ะ พี่เอกบอกใส่ใส่ไปเถอะ แล้วนี่ก็คือเส้นเฝอนะคะของที่นี่ค่ะ เส้นจะเหนียวนุ่มนะคะ ดูสิคะ ใส่ลงไปทั้งเนื้อทั้งผักใส่ลงไปเลย พี่เอกบอกเดี๋ยวได้กินไปเลยทีเดียว นี่ค่ะ น้ำจิ้มของเขาจะอร่อยจริงๆนะคะ แล้วก็น้ำซุปของเขาค่อนข้างที่จะกลมกล่อมมากเลยทีเดียวค่ะ แล้วก็คอไม่แห้งด้วยนะคะ พี่เอกกินใหญ่เลยค่ะ เขาบอกอร่อยมาก ยังไงก็มาลองกันนะคะ